สวัสดีครับน้องๆชาวราชมงคลล้านนาตากนะครับ พี่โฟมนะครับรัฐวิสุทธิ์กล่อมจิตก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่สมัยนั้นเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตตากนะครับเมื่อก่อนเรียนช่างกลโรงงานที่นั่นนะครับวันนี้มีโอกาสได้มานำเสนอนะครับ วิธีการแล้วก็เทคนิคการใช้งานโปรแกรม AutoCAD 2015 นะครับก็อาจารย์ท่านอาจารย์สมเดชอินทวระก็ให้เกียรติเชิญเข้ามาช่วยงานตรงนี้กันนะครับก็โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยใช้ AutoCAD มาตั้งแต่ปี 2540 ถึงวันนี้มันก็ประมาณ 17 ปีนะครับก็ศึกษาค้นคว้ามาคนเดียว เรียนมาจากราชมงคลที่ตากก็ต่อยอดเอานะครับหนังสือบางคนถามมาว่าซื้อหนังสือที่ไหนแบบไหนอะไรยังไงอย่าเพิ่งซื้อนะครับบอกได้เลยอย่าเพิ่งซื้อเพราะหนังสือบางครั้งพาเราสับสนได้นะครับเรียนรู้จากบทสรุปจากคนก่อนนะครับจากผู้สอนก่อนแล้วหนังสือถึงจะเป็นตัวช่วยได้หนังสือจะเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลเฉยๆนะครับแต่ว่ามันไม่ได้บอกอะไรเราว่าจะทำอะไรยังไงเพราะว่าสื่อทุกชนิดมีขีดจำกัดของมันนะครับหนังสือก็จะทำกราฟิกดีแค่ไหนก็มันขยับไม่ได้ครับมันไม่สามารถอธิบาย AutoCAD ได้มากนะครับบางครั้งดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าพี่พูดไปตามเนื้อหาบรรยายในสิ่งที่น้องสงสัยพี่ก็ไม่ได้พูดใช่ไหมครับก็มีขีดจำกัดอีกส่วนขีดจำกัดของคนถ้าเรียนกับคนขีดจำกัดเยอะเลย1อาจจะพูดเร็ว2อาจจะมีตกหล่นนะครับบันทึกไม่ทันอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเอาสื่อ3อย่างนี้มารวมกันนะครับเริ่มต้นด้วยเรียนจากคนก่อนทีนี้ตัวพี่เองอยู่เชียงใหม่เราอาจจะไม่มีโอกาสได้เจอกันนะครับหรืออาจจะมีโอกาสอีกเมื่อไหร่ไม่รู้จะได้เจอกันนะครับเราก็จะมานั่งเรียนด้วยกันอาจจะเป็นเรื่องลำบากนะครับก็อาศัยทางออนไลน์แล้วกันนะครับถ้ามีอะไรก็ลองถามเข้ามาได้พี่มีเวลาพี่จะทำคลิปวิดีโอให้ดูนะครับเสร็จแล้วน้องๆก็ไปอ่านหนังสือนะครับหรือไปดูคลิปจาก YouTube ก็มีนะครับแต่ว่าอยากให้เริ่มจากการเรียนรู้จากคนเรียนจากคนสอนโดยเป็นขั้นเป็นตอนก่อนนะครับเพราะการไปดูใน YouTube เนี่ยเรากระโดดข้ามขั้นกระโดดไปกระโดดมาไม่มีการเรียบเรียงเนื้อหาให้ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆไม่เคยรู้เรื่องนี้จริงๆก็อาจจะทำให้เราสับสนได้ไม่เป็นขั้นเป็นตอนลำดับความคิดอาจจะผิดไปนะครับโอเคทีนี้เรามาดูครับโปรแกรม AutoCAD 2015 นะครับเราเปิดเข้ามาปุ๊บหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับมันก็จะมี Get Start Get Start คือการเริ่มต้นใช้งานนั่นแหละครับ มี Open File Open Sheet Set เพราะฉะนั้นโอเค พี่ไม่พูดถึงเป็นเรื่องชั้นสูงเกินไปนะครับ แค่ Open File ก็พอนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Template Template นะครับ เราคลิกที่ตรงแถบตรงนี้นะครับ มันก็จะมีร่วงลงมานะครับ ก็จะเป็น template แบบต่างๆ จากข้อสังเกตนะครับ ลองอ่านดูพอเมาส์ไปชี้ปุ๊บ ถ้าเป็น ACAD นะครับ ACAD เนี่ย acad.dwt นะครับ มันจะบอกว่าเป็น normal English นะครับ เป็น feet and inches นะครับ เป็นนิ้วเป็นฟุตนั่นเองนะครับ 3D ก็เหมือนกันนะครับ พอเราข้ามมาดู ACAD ISO นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น international นะครับ เป็น metric ก็เป็นมิลลิเมตรนะฮะ 3D ก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเรียนช่างกลเนี่ย เรียนทางด้านอุตสาหการเนี่ย เรามักจะใช้เป็นมิลลิเมตร เพราะฉะนั้นถ้าจะเริ่มเปิดไฟล์ใหม่ template ที่เป็น ACAD ISO ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเลือกนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ตรง Recent Document ตรงนี้ก็จะเป็นงานที่เราเคยเปิดใช้งานขึ้นมาก่อน เรียงลำดับจากล่าสุดแล้วก็ถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ ด้านขวานะครับเป็น notification ตรงนี้จะเป็นพวกการบอกกล่าวการประกาศอะไรขึ้นมา การแจ้งให้เราทราบนะครับ ตรงนี้เป็น connect เข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็มีให้ดู ส่วนทางด้านแถบตรงนี้เป็นส่วนของแถบ Create นะครับ ด้าน Learn นะครับ ด้านนี้ก็จะมี What's New ครับ โปรแกรม AutoCAD 2015 มีอะไรบ้างนะครับ ลองไปกดนั่งดูได้นะครับ Get Start Video ก็เขาจะมีวิดีโอแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน AutoCAD ซึ่งวิดีโอแนะนำตัวนี้ถ้าถามว่ามันตรงกับแนวทางในการเรียนรู้ของเราไหม คือไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ เพราะในนี้เขาจะให้คลิกปุ่มเอา แต่ว่าพี่จะสอนเนี่ย พี่จะสอนให้ใช้คีย์บอร์ด คีย์คำสั่งผ่านคีย์บอร์ดแล้วมันจะเร็วครับนะครับ เลยใช้มือขวาเท่านั้นจับเมาส์ มือซ้ายเท่านั้นคีย์คีย์บอร์ด แล้วก็ตามองสมองคิด ประสาทสัมผัสทุกด้านใช้งานพร้อมกันเร็วมาก ยืนยันได้เลยนะครับ โอเค ด้านล่างครับเป็น feature วิดีโอก็จะเป็นพวกเทคนิคต่างๆนะครับ ที่เป็นลูกเล่นใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นใน 2015 นะครับ อันนี้ก็ยังไกลตัวไปนั่งเปิดดูเองนะครับทิปตรงนี้เป็น tip and trick พวกนี้เป็นวิธีการในการทำงานต่างๆนะครับ ก็นำเสนอขึ้นมานะเราย้อนกลับไปที่ create นะครับ ตรงนี้พอเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ เราก็อาจจะไปเลือก template ตรงนี้ได้นะครับนะเป็นตัวไหนก็ได้ หรือกดเข้าไปเลยตรงนี้ get start เลยนะก็ตัดหน้าจอ AutoCAD นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไฟล์ drawing 1 นะครับ ตรงนี้เป็นแท็บไฟล์นะครับ ถ้าเราสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ มันก็จะเกิดเป็น drawing 2 นะครับ ถ้าเราบวกตรงนี้นะครับ เรากดอีก new tab ก็จะเป็น drawing 3 นะครับ ก็คือเป็นแท็บไฟล์อยู่ตรงนี้นะครับ จะไม่เหมือน Excel นะครับ ตรงนี้เป็นแท็บไฟล์คือแต่ละไฟล์เลยนะครับ แต่จุดที่คล้ายๆ Excel คือด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมีโมเดลอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของ Layout นะครับ Layout นี่คล้ายๆ Excel ละอาจจะเป็นกระดาษแผ่นต่างๆ เป็นชีตต่างๆที่เป็น Excel ก็จะเป็นชีต1ชีต2ชีต3แต่ AutoCAD ก็จะเป็น Layout 1 Layout 2 ไปเรื่อยๆ ถ้าต้องการ Layout เพิ่มก็กดได้ นะครับ มันก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผมจะกลับมาอยู่ที่โมเดลนะครับ ตรงนี้ โอเค บริเวณตรงกลางจอตรงนี้นะครับ เรียกว่า graphic area นะครับ เรียกว่า graphic area ตรงนี้ สามารถแสดงผลได้ทั้ง 2D และ 3D นะครับ แสดงผล 3D ได้ทั้ง realistic ก็คือ แสดงพื้นผิวความมันวาวนะครับ แสดง ในส่วนของ texture หรือว่าความขรุขระเรียบเงาต่างๆเนี่ยได้นะครับ ในส่วนนี้แล้วด้านบนก็จะเป็น ribbon command เป็นแท็บต่างๆ แท็บคำสั่งต่างๆนะครับเยอะแยะเลย นะครับ AutoCAD มีคำสั่งเยอะมากนะครับ ใช้ไม่หมดหรอกครับ เขามีไว้เพื่อให้ใช้แต่ละสาขางานนะครับ แตกต่างกันออกไป นะครับ เราใช้อย่างมากก็แค่ Home นะครับคำสั่งก็จะมีตรงนี้เป็น Draw Control นะครับ ควบคุมในการวาดรูปนะครับ เป็น Modify ใช้แก้ไขต่างๆนะครับ Annotation ตัวนี้ นะครับ ชื่อมันจะเหมือนกับแท็บนี้เลย Annotate Annotate นะครับ พี่ข้ามที่ Annotate นิดนึง ที่ Annotate นะครับจะมีในส่วนของ Text Control นะครับ ควบคุม Text ทั้งหมดอยู่ตรงนี้หมดเลย ตัวหนังสือจะพิมพ์ลงไปนะครับ อยู่นี้หมดนะครับ Dimension Control นะครับ ควบคุมการกำหนดขนาด อยู่ที่นี่หมดเลยทุกอย่างนะครับ แล้วก็ Leader Control ไม่มีกดนะครับ Leader Control ตรงนี้เป็น Multi Leader นะครับ Multi Leader คือตัวชี้บอกค่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปสักพักหนึ่งเราจะได้เรียนรู้ถึงตรงนี้นะครับนอกนั้นก็จะเป็น Table Control นะครับ เป็น Markup เป็น Annotation Scaling แล้วก็ว่าไปนะครับ ในแท็บเนี้ยของ Annotation เนี่ยนะครับ ตรง Annotate เนี่ย เมื่อมาอยู่ที่ Home ครับเขาลดรูปลง ย่อลงมาเหลือแค่นี้ แต่ก็ยังคงมีคำสั่งที่จะได้ใช้ อยู่ครบ คล้ายๆกันกับที่นี่ แต่อาจจะไม่สะดวกนัก แต่ก็พอใช้ได้นะครับ แทนที่เราจะต้องสลับไปสลับมาอย่างนี้นะครับ ก็พอใช้ได้ นะฮะ โอเค ต่อไปก็เป็นพวก layer ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ layer พวกนี้เราใช้ควบคุม เส้นขนาดเส้นประเภทของเส้น นะครับเป็น line type เป็นเส้นประเภทไหนนะครับ line weight น้ำหนักเส้นเท่าไหร่ นะครับ ต่อไปจะเป็นบล็อก นะครับบล็อกตรงนี้ก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ครับ ส่วนใหญ่สร้างบล็อกแล้วก็ insert แค่นั้นเอง สร้างบล็อกเสร็จ insert มาใช้นะครับ อาจจะแก้ไขบ้างเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็เป็นพวก property ตัวนี้ก็คือจะ ใช้เยอะเลยนะครับ เป็น color อะไรสีที่จะวาดนะครับ line weight ครับ น้ำหนักเส้นเท่าไหร่ นะฮะ มีถึง 2.11 นี่คือ line weight นะครับ แล้วก็เป็น line type นะครับ ประเภทของเส้น นะครับ โอเค ก็ วิธีที่จะสอนต่อไปนี้ก็คือเป็นแนวทางส่วนตัว บอกได้เลยนะครับ AutoCAD ไม่มีแนวทางไหนที่ถูกต้อง 100% ขอให้เราเดินทางไปสู่การทำงานที่ เสร็จสิ้นลุล่วง ถูกต้อง นะครับ อาจจะมีวิธีการเยอะแยะหมดเลยนะครับ เหมือนจะไปกรุงเทพ ไปจากจังหวัดไหนก็ได้ถึงกรุงเทพเหมือนกันหมด นะครับ จะช้าเร็วต่างกันแค่นั้นเองนะครับ โอเค นะฮะทีนี้เราลองมาดูครับด้านล่าง ตรง Command Line Command Line ใน AutoCAD 2015 เนี่ยมันจะลอยๆจริง 14 12 13 ก็เป็นอย่างนี้หมดนะครับย้อนหลังไปเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ย พยายามจะโชว์เทคนิคต่างๆหรือว่าต้องการจะประหยัดพื้นที่ นะครับประหยัดยังไงถ้าเราป้อนคำสั่งลงไปนะครับป้อนปุ๊บแทนที่จะต้องใช้พื้นที่เยอะมันก็จะเป็นลอยๆอย่างนี้ขึ้นมานะครับเราลากเส้นไปลากเส้นไป นะฮะคำสั่งมันจะลอยอยู่บนขอบจอตรงนี้นะครับ มันก็ลอยอย่างนี้นะครับพอเราจบคำสั่งไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรละนะครับทีนี้เราจัดให้เป็นระเบียบดีกว่านะครับเราจะเอา command line ลงมาข้างล่าง แถบหนาๆด้านนี้นะครับตรงนี้ครับแถบหนาๆนะฮะ คลิกลากลงมาลากลงมาเราจะเห็นกรอบสี่เหลี่ยมเกิดขึ้นอย่างนี้นะฮะตอนแรกไม่มีนะครับเลื่อนลงมาเจอกรอบสี่เหลี่ยม ปล่อยครับที่นี่ นะฮะ command line อยู่ตรงนี้ แล้วก็ เลื่อนขึ้นไป เมาส์ไปชี้ตรงแถบเส้นขอบ command line นะครับ จาก cursor หรือจาก cursor จะพอเข้าไปถึงปุ๊บมันจะกลายเป็นลูกศรสองหัวอย่างนี้ คลิกลากขึ้นไปอ่าน source code ตรงนี้ได้นะครับหรือว่าจะ ไม่อ่านละก็ย่นลงมาให้เหลือสักประมาณ4บรรทัด อย่างนี้เอา3บรรทัด4บรรทัดนะครับเพราะเราต้องอ่าน อักขระต่างๆประโยคต่างๆที่เกิดขึ้นบนนี้ นะครับเราต้องอ่านมันตลอดเวลานะครับในการทำงาน โอเคนะครับ ทีนี้ เรามาเริ่มปรับแต่งโปรแกรม AutoCAD กันดูนะครับ เริ่มต้นจากการปรับสีของ ตัว Graphic Area ตรงนี้นะครับ เราจะปรับดูนะครับสีอย่างเงี้ยนะครับโอเคมันทำให้เราเห็นสีดำได้แต่ว่าบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปเห็นสีดำเราลดสีดำทิ้งไปสักสีหนึ่งก็คงไม่เป็นไรแต่ว่าเราจะปรับพื้นจอเป็นสีดำไปเลยเพื่อจะ ทำให้ ประหยัดไฟนะครับแล้วก็จอภาพก็จะไม่เสื่อมไวเพราะว่ามันไม่ต้องเปล่งแสง นะสีดำคือดับไฟไปเลยนะครับโอเควิธีการนะครับเรากด เดี๋ยวพี่จะ บางคนอาจจะมีตรงนี้นะครับอาจจะมี Dynamic Input โผล่ขึ้นมาหรือบางคนไม่มีถ้าไม่มีจะเป็นอย่างนี้ OP มันจะขึ้นที่ Command Line อย่างเดียวแล้วก็จะมีฟังก์ชันในการเดาคำสั่งว่าไอ้ตัว OP เนี่ยมันคือคำสั่งอะไรคำสั่งอะไรบ้างที่ประกอบไปด้วยตัว O กับตัว P นะฮะตรงนี้ช่วยเดาบางครั้งเราอาจจะลืมครับนึกไม่ออกว่ามันคือคำสั่งอะไรนะครับลองกดแล้วมาดูก็ได้นะครับโอเคบางคนเป็นอย่างนี้คือตัว Dynamic Input มันไม่ทำงานถ้า Dynamic Input ทำงานจะเกิดอะไรขึ้นนะครับลองดูนะครับยกเลิกไปก่อนกด Escape นะครับ Escape อยู่ที่ปุ่มซ้ายนะครับ มุมบนซ้ายของคีย์บอร์ดเรานะครับ ถ้า Dynamic Input ทำงานดู Dynamic Input ตัวนี้นะครับ เมื่อเรากดคำสั่งปุ๊บ OP มันมาโผล่ที่นี่ครับ มันไม่ลงอยู่ที่ Command Line Dynamic Input Dynamic ก็หมายถึงการเคลื่อนไหวนะครับ มันก็จะตามเราไปเรื่อยๆแหละครับ อันนี้ค่อนข้างจะทำให้มือใหม่สับสนนะครับ พี่จะให้ยกเลิกไปก่อนนะครับ การยกเลิกก็คือที่นี่ นะครับ Dynamic Input ตอนนี้มันเป็นสีฟ้าเห็นไหมครับ เป็นสีฟ้าขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสีเทาแบบนี้คือไม่ทำงานนะครับ พี่จะปิดมันคลิกอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะดับไปละ นะครับ Dynamic Input ก็หายไป เอาใหม่ครับ OP เข้า Option เดี๋ยวนะครับ โทษทีนะฮะ ยังอยู่เอาใหม่ อ่ะ อย่างนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว Option นะครับ OP มันก็จะมาอยู่ข้างล่างนี่แหละนะครับ เป็นคำสั่ง Option นะครับ OP Enter เข้าไป หน้าตาของ Option จะเป็นอย่างนี้ นะครับ เรามาดูการปรับสีของ Uniform Background หรือว่า Graphic Area ตรงนี้นะครับ ที่แท็บ Display นะครับ ปรับสีลงมาที่ Color นะครับ Color แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรง Context ก็คือองค์ประกอบส่วนประกอบใหญ่ๆ ของมัน ตอนนี้อยู่ที่ 2D Model Space นะครับ ตรง Interface Element ใน 2D Model Space เนี่ย มันก็จะประกอบด้วย Interface คือส่วนเชื่อมต่ออย่าง ส่วนที่ใช้ เชื่อมต่อกับผู้ใช้งาน สื่อสารกับผู้ใช้งานนะครับ ก็เป็น Uniform Background ที่เราเห็นตัวนี้ สี อะไรครับเนี่ย 33, 40, 48 อันนี้ไม่ใช่ coordinate นะครับ ไม่ใช่พิกัด x y z นะครับ อันนี้คือ color code นะครับ อันนี้อยู่ในมาตรฐานของตัว RGB นะครับ เป็นสี RGB นะครับ ถ้าเราลองดูที่ select color ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันมี color code อยู่ นะครับ พี่เลือก index ตรงนี้ color code เห็นไหมที่มุมนี้นะครับ มันจะมีตัวเลขรหัสนะครับ ลองดูนี่นี่นะครับ พอเราชี้ปุ๊บจะขึ้นเลย red เป็น 88 green เป็น 19 19 นะครับ blue เป็น 23 นี่คือ รหัสการผสมสี นะครับ RGB โอเคนะครับ เราเลือกสีนะครับที่ black ที่นี่นะครับ เห็นไหมพื้นหลังดำไปแล้ว apply and close นะครับ ตอนนี้พื้นหลังดำไปหมดแล้วนะครับ โอเคออกมา เอาละครับ พื้นหลังดำแล้ว เส้นเหมือนเส้นกระดาษกราฟพวกนี้นะครับ มันคืออะไร มันเรียกว่าเป็นจุด grid grid ก็คือจุดตัดต่างๆนะครับจุดตัด 1 จุดเรียกว่า grid จุดตัดตรงนี้เรียกว่า grid นะครับ grid จุดตัดแต่ละจุด เราอาจจะปิดไปก็ได้นะครับ เพื่อการเขียนงานที่ดูสะดวกสบายตามากขึ้น ปิดโดยการกดปุ่ม F7 Function Key นะครับ ที่แถบบนของคีย์บอร์ดนะครับ F7 ปิดหายไปละ ถ้าจะเปิดใช้ใหม่กด F7 ซ้ำ มาละนะครับ สำหรับน้องๆใช้คีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กก็ลองหาวิธีการกดดูนะครับ บางครั้งมันจะต้องใช้ร่วมกับปุ่ม FN หรือยังไงก็ลองดูวิธีการนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้คีย์บอร์ดต่อพ่วงมาข้างนอกเนี่ย มันก็จะโอเค นะครับ เอาละฮะ ทีนี้หน้าตาจอเราสีดำละนะครับ จะให้เราสังเกตดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นตัวชี้เมาส์นะครับ ถ้าอยู่ด้านนอกเป็นลูกศรอย่างเงี้ยนะครับ เรียกว่าตัวชี้เมาส์ภาษาไทยแปลตรงๆ แต่ภาษาอังกฤษเรียกว่า mouse pointer นะครับ mouse pointer ตัวนี้นะครับ ถ้าเลื่อนมาข้างในจอ AutoCAD เราเรียกว่า crosshair crosshair ก็คือ cross แปลตรงๆ จริงๆ ไม่อยากจะแปล นะฮะมันแปลแล้วก็ดู ยังไงไม่รู้นะฮะcross คือการตัดกัน สังเกตจะมีเส้นนอนกับเส้นดิ่งตัดกัน เส้นเรียกว่าเป็นเส้นระดับนะครับ เส้นระดับเส้นดิ่งตัดกันนั่นคือ cross มันตัดกันนะครับ hair hair ก็คือเส้นผมตรงๆเลย นะเขากำลังจะบอกเราว่าไอ้จุดตัดของสองเส้นเนี้ยมันเป็นจุดตัดเหมือนกับเส้นผมตัดกันมันบางมาก นะครับงั้นเชื่อมั่นได้เลยนะจุดตัดตรงนั้นนะแม่นยำแน่นอน แต่ใน AutoCAD 2015 ครับ crosshair ถูก pick box ปิดไว้ pick box คืออะไร pick box ก็คือไอ้ตัวสี่เหลี่ยม อยู่ตรงกลางนั่นแหละครับ นั่นคือ pick box นะครับ pick ที่แปลว่า เลือกที่แปลว่า ชี้เอานะครับ ก็เป็น pick box pick box ตัวนี้ก็คือเป็นตัวชี้เพื่อเลือกวัตถุนะครับ สมมุติเรามีเส้นอยู่เส้นหนึ่งเราลากไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วพอเราไปชี้มันเนี่ย ถ้าไม่อยู่ในรัศมีทำการของ pick box นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะทำอะไรไม่ได้ พอเลือกเข้าไปใกล้ๆสว่าง ถ้าสว่างอย่างนี้นะครับ มีข้อมูลขึ้น ไม่ต้องรอข้อมูลก็ได้ แค่สว่างคลิกได้เลย นะครับ คลิกได้เลยนะฮะ นี่คือการทำงานของ pick box นะครับ pick box ตัวนี้ถ้าเกิดว่าตัวใหญ่ไปเล็กไปก็ไม่เหมาะสมนะครับ แต่ว่าพวกเรามือใหม่ก็อาจจะ ยังไม่ค่อยรู้ว่าเหมาะสมคืออะไรนะครับไม่เป็นไรทำตามพี่ไปก่อนนะครับ พี่จะปรับ cross hair นะสมมติว่าพี่มีเส้นอยู่2เส้น อย่างนี้ มีเส้นตรงนี้ก็ได้มีเส้นที่นี่นะครับ แล้วพี่อยากรู้ว่าปลายเส้นตรงนี้กับปลายเส้นตรงนี้ ปลายไหนมันมีระดับสูงกว่ากัน ถ้า ใช้เครื่องมือวัดก็ได้ครับ ใช้คำสั่งในการวัดก็ได้ แต่ว่าบางครั้งอาจจะทำให้เราเสียเวลานะครับ ถ้าเราสามารถทำให้ตัว cross hair เนี่ยยาวเต็มจอ ตอนนี้ตัวมันเล็กนิดเดียว เห็นไหมฮะ เป็นเครื่องหมาย เหมือนเครื่องหมายบวกนะครับ เส้นนอนเป็นเส้นระดับ เส้น ตั้งเป็นเส้นดิ่ง นะครับ ตรงนี้ ถ้ามันยาวกว่านี้คงจะดีนะครับ เดี๋ยวพี่จะลองปรับให้ดูนะครับ เราจะปรับขนาด cross hair นะครับ เข้า option อีกครั้งหนึ่งกด OP Enter เข้าไป นะฮะ ที่แท็บ Display นะครับ cross hair อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ขนาดมันคือ 5% ประมาณ 5% ถ้าพี่จะใช้ slide bar นะครับ สไลด์ไปขวาสุดเลย นี่คือ 100% 100% ก็คือทั้งเส้นระดับกับเส้นดิ่งเนี่ยจะยาวเต็มจอภาพลองดูนะครับ ปึ๊บ ยาวเต็มจอภาพแล้ว ย้อนกลับมาคำถามเดิม พี่อยากรู้ว่าปลายเส้นนี้กับปลายเส้นนี้อะไรสูงกว่ากัน ดูด้วยสายตาเปล่าๆ ลองคาดคะเนดูได้ครับ บางครั้งเราไม่ต้องการความแม่นยำอะไรมาก แค่อยากรู้ว่าปลายไหนสูงกว่ากัน ลองชี้ลองเลื่อนเส้นระดับมาทาบดูครับ เราจะเห็นได้ว่า ปลายเส้นด้านขวานี่สูงกว่าปลายเส้นด้านซ้าย นะฮะตัวนี้เป็นการใช้งานตัว cross hair ง่ายๆนะครับพี่จะแนะนำให้ใช้เส้นยาวๆเงี้ยนะครับมันช่วยเล็งแนวได้นะครับช่วยดูแนวให้เราได้ นะครับทีนี้ ปรับ cross hair เสร็จแล้วต่อไปลองดูตัว pick box บ้างครับมันเป็นยังไง นะฮะถ้าตัวแค่นี้บางทีเลื่อนเข้าไปเนี่ยยังไม่ทันจะได้คลิกเลยหลุดไปละ กว่าจะขยับเมาส์มาให้มันตรงเพื่อมันคลิกได้นะครับบางทีมันยากมันเสียเวลานะครับลองปรับตัว pick box นะครับดู เข้า option เหมือนเดิม นะครับ pick box มันเกี่ยวกับการเลือกเพราะฉะนั้นไปที่แท็บ selection นะครับตรงนี้ ด้านซ้ายคือ 0% มันเกิดอะไรขึ้นลองโอเคออกมาดู pick box หายไปแล้ว นะครับคลิกขวา repeat option repeat คือทำซ้ำ option ตัวนี้เป็นคำสั่งที่เราป้อนเข้าไปเมื่อกี้คือคำสั่ง option ตัวนี้เป็นลูกเล่นที่ชื่อว่า repeat last command นะครับอันนี้มีการ setting ที่ต้องปรับนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันไปนะครับโอเค repeat option ถ้าพี่เลื่อน pick box ไปขวาสุด pick box size ตัวนี้นะครับ โอเคออกมา ตัวเบิ่มเลยนะครับเลื่อนเข้าไป เลื่อนเข้าไปก็ยังติดอยู่กับตัวเดิมเห็นไหมฮะ อย่างนี้มันก็โตไปครับการใช้งานก็บางทีถ้าเกิดมีวัตถุอื่นอยู่ใกล้ๆก็อาจจะเลือกยากนะครับ คลิกขวา repeat option อีกครั้งหนึ่งนะครับ แนะนำว่าให้เลื่อนมาสักอยู่ที่ 30% นี่ขวาสุด100ซ้ายสุด0ตรงกลางก็ได้เป็น50 30ก็แถวๆนี้ อ่ะแถวๆนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้ดูนะครับแล้วก็กดโอเคมานะครับตัวก็จะโตขึ้นอีกนิดนึงจากค่าเดิมของมันนะครับ ที่แนะนำให้ปรับอย่างนี้เนี่ยเพื่อให้เราเลือกง่ายนะครับเอาไว้ถ้าวันหน้าพวกเราชำนาญในการใช้ AutoCAD แล้วเราจะปรับไซส์ของตัว Pick Box ยังไงก็ได้แล้วแต่เรานะครับการใช้งานที่จะสอนต่อไปนี้เป็นการใช้งานที่ สตาร์ทให้น้องๆเนี่ยได้เริ่มได้ นะครับต่อไปสร้างเส้นทางสร้างวิธีการของตัวเองให้ได้นั่นคือประสบความสำเร็จนะครับ โปรแกรม AutoCAD จำเป็นจะต้องใช้ทุกระดับถ้าตราบใดที่คุณยังเป็นวิศวกรคุณยังเป็นช่างคุณยังเป็นคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับการคาดเดา การสร้าง การออกแบบการวิเคราะห์นะครับ AutoCAD คือโต๊ะเขียนแบบที่ดีที่สุดของเรานะครับ โอเคนะครับตอนนี้พี่มาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวพี่ขอเบรกไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับพี่อัปโหลดคลิปนี้ขึ้นไปให้ดู นะครับถ้าใครดูไม่ทันก็เดี๋ยว ก็มารีรันใหม่นะครับลองกดดูกี่รอบก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะทำคลิปที่2ต่อมาให้นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ